เล่นใหม่ เครื่องต้มไข่ <laughs> ทำยังไง ไข่ใส่
พ่อจะแบบไหนสุกประมาณไหน
เอาสุกอ่ะ
อืมอยากกินไข่ลวก
ใส่น้ำ น้ำประมาณไหน
แค่สองก็แล้ว
อันนี้ อันนี้แบบไหนแบบสุก
สุก สุกไม่ได้สุกมาก
ไม่สุกมากใช่ไหม
แต่ก็สุกมากอะแหละ
อืม ครับ ปิดฝา เสียบปลั๊ก เปิด
เดี๋ยวมันก็ตัดออกมาเอง
ตัดเองใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวมาดูอีกที ห้านาที ก็จะได้ไข่ต้ม นี่ จะมีอันนี้ด้วยถ้าเป็นไข่ลวก มันจะมีที่ ทอดเปลือกไข่เนาะ อันนี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวลอง ลอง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  วิธีการก็จับอย่างนี้ ปั๊บ อ่า ดูที นี่ มันจะแตกมาอย่างนี้เลย อืม อันนี้เป็นไข่ต้มแล้ว ถ้าเป็น ไข่ลวก ก็จะเจาะกินได้เลย นี่ จะได้ประมาณนี้ อันนี้สุกเลย